โบรูโตะเปิดเผยพลังใหม่เนตรสังสาระกลับมาแล้วจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าดีจ้าแล้วครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับ spoil ของมังงะโบรูโตะนะครับในตอนที่ แปดสิบสอง หรือว่าถ้าเป็นในภาคใหม่นี้ก็คือตอนที่สองนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าณเวลานี้โบรูโตะเปิดเผยพลังใหม่ออกมาแล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นพลังอะไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์และเดี๋ยวไปเริ่มมันได้เลยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเนตรสังสาระเนี่ยมาแล้วนะซึ่งจะเป็นไงนะเนี่ยเดี๋ยวลุยกันเลยเปิดมานะครับดูเหมือนว่าการที่มีการหลุด spoil ในตอนนี้เนี่ยจะมีชื่อตอนว่าต้นไม้นะครับหลังจากนั้นเขาจะมีการอธิบายว่าสามหน้าแรกนะครับโค้ดแล้วก็โบรูโตะเนี่ยตอบโต้กันนะครับโดยโบรูโตะบอกโค้ดนะครับว่าให้ถอยออกไปซะแล้วก็นำกองทัพของโค้ดเนี่ยออกไปด้วยนะครับผมและเขาเนี่ยจะไว้ชีวิตโค้ดนั่นเองมิหนำซ้ำโบรูโตะจะไม่ลังเลนะครับที่จะฆ่าโค้ดนะครับคือโค้ดเนี่ยกำลังคิดว่าโบรูโตะเนี่ยกำลังเหลี่ยมกับเขาหรือเปล่านะครับแต่ตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะจริงจังมากนะครับกับเรื่องนี้นะครับโบรูโตะและซาราดะเนี่ยมีการคุยกันด้วยเล็กน้อยนะครับผมซึ่งซาราดะถามโบรูโตะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่โบรูโตะเองเนี่ยเขาก็ได้ตอบกลับไปว่าอ้าวไว้เดี๋ยวคุยกันที่หลังก็แล้วกันก่อนอื่นเนี่ยต้องช่วยเหลือคนที่หนีไม่พ้นก่อนนะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยโบรูโตะคือไม่ได้สบตากับซาราดะด้วยซ้ำนะครับคือไม่ได้มองหน้าซาราดะด้วยซ้ำในตอนพูดนะครับและเราจะได้เห็นว่าในตอนนี้นะครับทางด้านตัวของสิบหางนะครับที่โค้ดนั้นเนี่ยปล่อยออกมานะครับมันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่สามารถใช้เนตรสังสาระได้ด้วยนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาของเนตรสังสาระจริงๆเลยนะครับผมตอนนี้เราก็จะเห็นว่าพวกสิบหางเองเนี่ยดูเหมือนจะลุมโจมตีใส่ตัวของโบรูโตะนะครับแน่นอนว่าโบรูโตะสามารถทำลายนะครับผมกองกำลังของโค้ดนะครับหรือว่าไอ้กลุ่มสิบหางนั้นเนี่ยกระจายเลยนะครับโดยการฟันเท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้โชว์อะไรมากเลยนะครับผมคือซามูไรของแท้นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณหกตัวนะครับที่โบรูโตะนั้นเนี่ยจัดการเรียบนะครับโดยการฟันแบบว่าขาดครึ่งเละกันเป็นแถวเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับในสองหน้าสุดท้ายเนี่ยดูเหมือนว่าโบรูโตะจะเปิดใช้กระสุนวงจักรประเภทใหม่หรือว่ารูปแบบใหม่นะครับแต่คนปล่อย spoil เนี่ยเขาไม่แน่ใจนะครับผมในเรื่องชื่อว่ามันแปลว่าอะไรนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีข้อความด้านล่างเนาะก็จะมีการเขียนนะครับผมว่าถูกละเลยนะครับแล้วก็ไล่ออกจากบ้านเกิดแล้วก็พลังใหม่ที่โบรูโตะได้รับนะครับผมก็เป็นการจบไปนะครับตามที่ได้ spoil ออกมาเนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีแบบว่าตัวเต็มมากกว่านี้หลุดออกมานะครับแต่เราจะค่อยๆปล่อยละกันนะครับผมแบบว่าเป็นช่วงๆไปเนาะจะได้แบบว่าลุ้นด้วยนะครับแต่ต้องบอกกันว่าณตอนนี้เนี่ยคือตัวของโบรูโตะนั้นนะครับผมได้ใช้กระสุนวงจักรแบบใหม่นะครับซึ่งดูเหมือนว่า จะชื่อว่าอุสึฮิโกะนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาคาดว่าน่าจะเป็นแบบใหม่นะซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับผมแต่ที่แน่ๆคือโบรูโตะนะตอนนี้เนี่ยเจ๋งมากๆเลยนะครับเพราะว่าสามารถกำจัดพวกสิบหางนะครับผมที่โค้ดเนี่ยแบ่งออกมาได้แบบว่ารวดเร็วทันใจนะครับแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผมคือความแข็งแกร่งนี่อยู่ในระดับที่พึ่งพาได้จริงๆนะครับสำหรับโบรูโตะในตอนนี้เนาะแล้วก็ดูเหมือนว่าถ้าใครได้ดูจากภาพนะครับคิดว่าหลายคนน่าจะได้ดูแล้วแหละคือพอไอ้สิบหางพวกนี้เนี่ยมันโจมตีใส่ใครนะครับหรือว่ามันไปกัดใส่ใครเนี่ยคนที่โดนกัดเนี่ยดูเหมือนจะถูกต้นไม้นะครับผมงอกออกมาจากตามตัวด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับว่าถ้าถูกกัดแล้วเนี่ยอาจจะโดนพันธนาการหรือว่าอาจจะโดนแบบว่าผนึกไว้กับต้นไม้นั้นเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวรอดูรายละเอียดกันอีกทีนึงแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เราบอกแค่ว่าเราเห็นรูปก่อนละกันนะครับซาราดะเองเนี่ยก็ใช่ว่าจะยืนดูโบรูโตะโชว์ของอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าซาราดะเองเขาก็โชว์ของเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งจะโชว์อะไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวติดตามดูคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยปล่อยออกมาให้ดูอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับในตอนนี้เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรนะครับมีเพียงแต่ว่าตัวของโบรูโตะเนี่ยพยายามบอกให้โค้ชเนี่ยหนีไปนะครับหรือว่าถอยไปนั่นเองนะครับและดูเหมือนว่านะตอนนี้นะครับก็จะมีการออกโรงนะครับผมของทางด้านพวกอิโนจินด้วยนะครับผมหรือว่าอิโนชิกาโจรุ่นใหม่นะครับรวมถึงตัวของฮิมาวารินั่นเองนะครับเราจะเห็นว่าทางด้านตัวของชิกาไดเนี่ยสามารถนะครับผมที่จะตึงพวกสิบหางพวกนี้เนี่ยสามตัวได้เลยนะครับผมคือเงาแยกออกมาเป็นสามทางใช่ไหมแล้วก็ตึงพวกมันไว้นะครับค่อนข้างที่จะเจ๋งอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับอิโนชิกาโจรุ่นใหม่นี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็รอดูกันต่อไปว่ามันจะยังไงกันต่อนะครับคาวากิเองก็มีการออกโรงด้วยเหมือนกันนะในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะออกโรงมาเพราะว่าเพื่อที่จะมาปกป้องนะครับผมทางด้านฮิมาวรินั่นเองนะครับผมสำหรับทางด้านคาวากิซึ่งจริงๆหลักๆไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วก็ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าสิบหางนะครับสามารถใช้เนตรสังสาระเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่ามันมีเนตรสังสาระเฉยๆนะครับแต่มันยังไม่ได้แบบว่าโชว์ให้เราดูว่ามันสามารถใช้ความสามารถของเนตรสังสาระได้หรือเปล่าเพียงแต่ว่ามันลืมตาขึ้นมาเนี่ยมันก็มีเนตรสังสาระเท่านั้นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาเนาะเพราะว่าเนตรสังสาระเนี่ยหายไปนะครับหลังจากที่ตัวของซาสึเกะเนี่ยถูกทำลายนะครับผมก็เพิ่งจะมาปรากฏอีกครั้งหนึ่งก็ในตอนนี้นั่นเองนะครับผมที่ไอ้สิบหางตัวนี้เนี่ยมันใช้นะครับผมอันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันนะครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะสามารถดึงพลังของเนตรสังสาระเนี่ยออกมาใช้ได้หรือเปล่านะครับผมหรือว่าเพียงแค่ว่าเอามาประดับเพราะว่าเป็นลูกตาเท่านั้นเองนะครับผมและประเด็นสุดท้ายที่เราจะแซมแลมกันนะครับคือความแข็งแกร่งของโบรูโตะนะครับผมคือยิ่งโบรูโตะโชว์ในตอนนี้ให้เราได้เห็นนะครับไอสถานการณ์ที่เราคาดการณ์กันไว้จำได้ไหมที่เรามองว่าใครเป็นคนสร้างบาดแผลให้กับโค้ชนะครับผมผมมองว่าโบรูโตะเองเนี่ยเริ่มมีเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าดูจากตอนนี้เนี่ยคือดูเหมือนว่าโบรูโตะยังไม่เอาจริงด้วยซ้ำนะครับกองทัพของโค้ชเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วนะครับแถมดูจากคำพูดนะครับก็เป็นคำพูดที่แบบว่าเป็นคนที่เหนือกว่านะครับคือบอกโค้ชว่า ถอยออกไปซะโค้ดเอาพวกขยะของแกเนี่ยออกไปด้วยแล้วฉันจะไว้ชีวิตซึ่งมันเป็นเหมือนคำพูดตัวร้ายที่มีพลังแบบว่าเยอะๆแล้วก็พูดกับพระเอกใช่ไหมแต่นี้เนี่ยเป็นฝ่ายพระเอกพูดกับตัวร้ายแทนซึ่งผมเลยมองว่ายิ่งมีเปอร์เซ็นต์เยอะเลยนะครับที่อาจจะเป็นโบรูโตะก็ได้ที่เขานั้นเนี่ยเป็นคนที่สร้างบาดแผลให้กับโค้ดนะครับผมอยู่ตรงดวงตานั่นเองนะครับซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะมีการเปิดเผยหรือเปล่านะครับผมสำหรับโบรูโตะเนาะแต่ด้วยความแข็งแกร่งระดับนี้นะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะอยู่ระดับต้นๆนะครับของเรื่องได้แล้วนะครับสำหรับโบรูโตะเนาะเพราะว่าทั้งความเร็วนะครับแล้วก็ยังมีกระสุนวงจักรแบบใหม่นะครับที่มันไม่ได้เห็นออกมาเป็นตัวกระสุนวงจักรนะเพียงแต่ว่าโบรูโตะเขาพูดนะครับว่ากระสุนวงจักรแล้วก็ตามด้วยชื่ออย่างที่ผมได้บอกไปนะครับหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เห็นเลยว่ามันเป็นรูปร่างยังไงอาจจะเป็นแบบว่ากระสุนวงจักรล่องหนที่แบบว่าสมบูรณ์แบบแล้วก็ได้นะครับผมคือมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นอะไรแบบนี้อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะสมัยก่อนกระสุนวงจักรล่องหนของโบรูโตะเนี่ยคือปกติแล้วมันก็จะทำให้กระสุนวงจักรอยู่ตรงฝ่ามือก่อนใช่ไหมแล้วมันถึงจะปาออกไปพอปาออกไปมันถึงจะล่องหนนะครับผมแต่นี้เนี่ยอาจจะแบบว่าสามารถทำให้มันเนี่ยล่องหนได้แม้กระทั่งอยู่ในมือของตัวเองหรือว่าอยู่กับตัวเองก็ได้นะครับผมตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันว่ามันสรุปแล้วเป็นกระสุนวงจักรประเภทไหนเพราะว่ากระสุนวงจักรในรูปแบบที่นารูโตะใช้เนี่ยมันก็มีหลายแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นกระสุนวงจักรบอลยักษ์นะครับหรือว่ากระถาลมดาวกระจายวงจักรนะครับผมแล้วก็มีอีกมากมายนะครับที่ตัวของนารูโตะเขาได้พิสดารขึ้นมานะครับผมสำหรับวิชานี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าทางด้านกระสุนวงจักรรูปแบบใหม่ของโบรูโตะนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่โบรูโตะสามารถใช้กระสุนวงจักรนะครับผมที่เป็นในรูปแบบล่องหนเนี่ยเพราะเขาได้แปลงคุณสมบัตินะครับผมของธาตุสายฟ้าเนี่ยลงไปใช่ไหมมันจึงทำให้ตัวของโบรูโตะสามารถใช้กระสุนวงจักรประเภทนั้นได้นะครับผมตอนนี้เนี่ยมันอาจจะสมบูรณ์แบบขึ้นแล้วก็ได้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมีประมาณเท่านี้แหละแต่ก่อนไปนะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับผมว่าถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อนะครับผมก็สามารถติดต่อที่แฟนเพจได้เลยนะครับผมก็ยังคงมีอยู่นะก็ลองเข้ามาสอบถามเรื่องไซส์เรื่องราคากันได้นะครับช่วยกันอุดหนุนหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวผมเนี่ยเกรียมไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าช็อตนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดไม่ถูกใจใครตรงไหนนะครับผมติเตือนแนะนำได้นะครับในฐานะพี่น้องกันเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปเว้ย